สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ ได้ของฝากครับมาจาก จังหวัดเชียงใหม่ เป็นขนมครับ นี่ครับ ขนมเปี๊ยะ เป็น ขนมเปี๊ยะ ไส้ถั่วฟักไข่เค็ม เดี๋ยวเราจะมาลอง ชิมกันดูครับว่าขนมเปี๊ยะของฝากจากเชียงใหม่อันเนี้ย รสชาติมันจะเป็นยังไง จะอร่อยไหม เดี๋ยวเราแกะดูข้างในเลยนะครับ นี่ครับ ข้างในก็จะมี แพ็กเกจ ใส่ถุงมาอย่างดี ไส้ถั่ว ฟักไข่เค็มมา ไม่ต้องพูดมากลองชิมกันดูครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่ครับอาวุธในการตัด ตัดตัดตัดแบ่งเป็นชิ้นๆ โอเคตอนนี้ผมตัดแบ่งเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับไส้ข้างในครับนี่ครับไข่เค็มครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น ถั่วกับฟัก หรือเปล่าครับเนี่ยบริเวณนี้อาจจะเป็นถั่วกับฟัก หรือก็ดมดูก่อนครับ อืม ก็กลิ่นก็โอเคครับใช้ได้กลิ่นขนมเปี๊ยะ โอเคครับ ก็หอมใช้ได้ครับมาเดี๋ยวเรามาชิมดูกันว่า รสชาติจะเป็นยังไง ชิมดูเลยนะครับ อืม อืม ก็ถือว่าโอเคครับไม่หวานมาก ตัวฟักเชื่อมกับถั่ว ก็หนึบหนึบมันน่าจะหนึบมาจาก ฟักเชื่อมครับมันจะมีความหนึบหนึบ แล้วก็นุ่มแป้งนุ่มมากเลยครับ อืม ก็ถือว่าโอเคครับอร่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาชิมตรงที่มี ไข่แดง กันดูครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง อืม อืม ก็อร่อยดีครับ ไข่แดงก็ ไม่เค็มมาก ไม่ได้เค็มมาก รสชาติก็จะตัดกันกับความหวานของ ถั่วแล้วก็ฟักเชื่อม ได้พอดีครับ โดยรวมถือว่า อร่อยครับ ชิมอีกคำหนึ่งนะครับ อืม อืม อร่อยครับ ถือว่ารสชาติดีเลยทีเดียว ขนมเปี๊ยะ เจ้านี้ครับ อ่ะ ขนมเปี๊ยะ เจ้านี้นะครับ ที่เป็นของฝากจากเชียงใหม่เนี่ย ได้มาจากร้าน เปรียวทิพย์เบเกอรี่ครับ แล้วก็อย่างเช่นเคย เขาไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนผม แต่ว่าเผื่อเพื่อนๆคนไหน ได้มีโอกาสไปเชียงใหม่แล้ว อยากจะลอง หาของฝากหรือว่าอยากจะกินขนมเปี๊ยะ ก็อาจจะเลือก ร้านนี้เป็นตัวเลือกก็ได้ หรือไม่งั้นก็อาจจะดูยี่ห้ออื่นก็ได้แล้วแต่ท่านชอบ แต่ว่าวันนี้ที่ได้มาก็เป็นของร้านนี้ รสชาติก็ถือว่า อร่อยใช้ได้ครับ ใช้ได้เลยทีเดียว ไม่หวานมาก มีความหนึบ แป้งนุ่ม กำลังดี สำหรับผมผมถือว่า โอเคครับ อร่อย แล้วข้อควรแนะนำในการกินขนมเปี๊ยะนะครับ ก็คือ เวลา เราแกะ แพ็กเกจมันออกแล้วเนี่ยครับ เราควรจะทานให้หมด ภายในสองวันนะครับ เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ แล้วก็ทานให้หมดภายในสองวัน ไม่งั้นมันจะเสียครับ วันนี้ก็ ขอลาเพื่อนไป แค่นี้ก่อนครับ แล้วพบกันในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอ่อผมมีข้อแนะนำอีกข้อนึงนะครับ เพราะเมื่อกี้ก็เจอกับตัวเองมาแล้วครับ ก่อนก่อนที่เพื่อนๆจะกินขนมเปี๊ยะนะครับ สังเกต สังเกตด้าน ด้าน ด้าน ด้านท้าย ไอ้ด้านล่างขนมเปี๊ยะหน่อยนะครับ มันจะมีนี่ครับ นี่ครับผม มันเป็น มันเป็นกระดาษไขนะครับ ที่เขาเอา เอารองขนมเปี๊ยะไว้ เนี่ยครับ มันเป็นกระดาษไข ซึ่งเพื่อนๆควรจะแกะมันก่อนนะครับ แล้วค่อยกินขนมเปี๊ยะ ซึ่งเมื่อกี้ผมก็ ไม่ทันได้ระวัง ไม่ทันได้สังเกต ก็กินเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ ไอ้แผ่น ไอ้ กระดาษไขที่รองขนมเปี๊ยะเนี่ยครับ แต่ก็ถือว่าอร่อยนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองกินดู ผมก็ ผมกินมาละ กินได้ครับ สวัสดีครับ